คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมไปที่พิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องลูกสาวกำนัน ละครใหม่ล่าสุดของค่าย TV thunder ซึ่งมีตุ้ย เกียรติกมลประกบกับน้ำฝนพัชรินพิธีบวงสรวงในวันนี้ทั้งทีมงานนักแสดงและผู้สื่อข่าวต่างพร้อมใจกันมาในเสื้อผ้าสีขาวสุภาพ ชมคะบรรยากาศการบวงสรวงในวันนี้เป็นไปด้วยความอบอ้าวนักแสดงแต่ละคนล้วนแล้วแต่เหงื่อไหลใครย้อยต่างคนต่างก็หาวิธีคลายร้อนกันจ้าละวัน ทั้งใช้มือป้องแดด ซ่อนกายอยู่ในที่ร่ม แล้วก็หลบอยู่หลังผู้หญิงเนี่ยนะ พี่ยิ่งยงคะ แมนมากครับพี่ คุณผู้ชมคะหลังจากที่พิธีบวงสรวงเริ่มต้นขึ้นและจบลงไป พร้อมๆกับความแมนของใครบางคน ก็ถึงเวลาที่นักแสดงแต่ละคนจะนำของเซ่นไหว้ไปเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง โดยในขณะที่นักแสดงคนอื่นๆ พร้อมใจกันหยิบคนละนิดคนละหน่อย กินกันคนละนิดคนละหน่อยพอเป็นพิธี ใครอีกคนกลับแตกต่างออกไปเพราะเธอคนนั้นนั่นซ้ายรีบวิ่งปรีไปหาเหรียญ